ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยมื้อนี้กะเดินทางมาฮอดมาถึงนะครับเด้ออยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวแม่หอมหวล กะพอดี เจอกับ เสี่ยงวนพอดีครับวันนี้ก็สิได้เว้าได้จาได้ คุยกับเพิ่นเนาะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อมื้อนี้กะ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะเอาบาดนี้เฮาก็สิไปถามว่า เสี่ยงวนเพิ่นฝันละไปเพิ่นได้ตัวดับตัวดีอีหยังมาฝาก FC เนาะครับเนาะไป ตามพ่อไสวไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC ครูโคเด้อสวัสดีมื้อนี้วันที่4เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับวันที่4มื้อนี้
เออ
ใน เห็นว่าเสี่ยเด็ดถือมาหลายงวดแล้วเขามาตลอดทุกงวดทุกงวดได้มื้อนี้กะ FC ก็เลยบอกให้ติดตามว่าโอ้ยบ่ได้ฟังเสี่ยงวนเว้าอยากฟังเพิ่นเว้าเด้ซั่นว่า
เออ
สิ มีตัวใดตัวรับตัวดีฝาก FC เนาะ
ว่าเพิ่น เรียกผมเนาะว่าเพิ่น เรียกผมมันเป็นเลขคำนวณ
ครับครับ
หลังจากหวยรัฐบาลออกแล้วก็คือคำนวณได้เลย
โอ้ครับต่องวดได้เนาะเสี่ยเนาะ
ต่องวดเลยอัน เพราะว่ามันก็ถือไปคู่งวดแต่ว่าไม่ได้ ออกอากาศจักเทีย
โอ้ครับครับ
บัดนี้ มหาเฮงกับเกียบเนี่ยเรียกว่า ติดตามมาตลอดเล่าเลยว่ามันเข้าดีปานนี้ คือว่าให้ปั่นเรียกปั่นให้
เออ
FC ดำแดว่าซั่น
ครับครับ
เพราะว่าเรียกเกี่ยวมันก็เข้ามาตลอด
แม่น
ก็งวด50ก็เข้าตรง
ครับ ครับ
ก็สีคู่สีหาง
ครับ อืม
แล้วก็งวดอัน 79นี่ก็เข้า ตรง
แล้วก็มีแค่สี่หาง
สีหาง
โอ้ครับครับ
นั่นแหละแต่ว่า แต่ก่อนนั้นก็เข้ามาตลอดแต่ว่าบ่ได้ออกถ่ายทอดออกอากาศซื่อ
ครับครับครับ
ก็เข้าอยู่ก็พอได้ ซื้อปูซื้อปลามาปนมาแก้วอยู่ดอก
ครับครับ
<laughs> นั่นล่ะ ก็งวดนี้ก็เฮ็ดได้แล้วล่ะ
งวดบ่หันได้หลายปานใดเสี่ย
50,000
โอ
ไม่ได้หลายปานห้มู่
อ๋อไปตั้ง50,000
หมู่เขาเจ้าได้เป็นผู้ได้แสนสองแสนเจ้าของได้50,000เดี๋ยวหัวทอบุญไผบุญมั่น
ค่ะ
เดี๋ยวพวกชาวเรียกกันคำนวณได้เบื้องเรียกกันสูตร
เลขสูตรเลขคำนวณ
เรียกคำนวณแต่ว่างวดนี้ สิเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวกันเนอะ
ครับอืม
เนี่ยคำนวณได้ ออกมาแล้ว
โอ้คำนวณได้มาขนาดเนาะ
จดเลยนะจ๊ะ
8 1
ว่า
จดเลย
8 2
38
3 8 5 8
58 78
เนี่ย
5 8
8 87
8 7
นั่นแหละ คือนี่แหละ
เลขสูตรนี่คือบ่พลาดเข้าทุกงวด
เขาแต่ว่าสิให้ฟันธงว่าเป็นล่างเป็นบนบ่ได้
ครับครับ
เพราะว่างวดก็50เนี่ยมันออกบนเด้
แม่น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 
งวดนี้
มัน
งวดนี้อัน79มันออกล่างเด้
ครับครับครับ
แน่ว่าน่ะนั่นล่ะ
มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับครับ
หมายว่าสิระบุว่า ล่างบ่หรือบนบ่
ครับ
ตอบอะไรเนี่ย
ครับครับ
ต้องซื้อบวกบนบวกล่างเลย
ครับครับคือบนล่างกลับน้ำแน่แม่นบ่เสีย
โดยมากก็บ่กลับก็ได้
กลับบ่กลับก็ได้บ่ครับโอ้ฟันธงเลยเนาะ
แต่ว่า
เน้นตัวไหน
อันบัดนี้เสียมักตัวไหนบัดนี้
ตัวเน้นๆที่สุดคือ38ครับ
เน้นๆ 38
38
เน้นๆที่สุดคือ38
ตัวเดียวเล่นบ่เสีย
8
ตัวว่าพอพูดซื้อก็ซื้อมาคู่ตัวแต่ว่า
แต่ว่าเน้นที่สุดคือตัวนี้
ตัวกันนี่คือจึง 81เนอะตัวกันเนอะ
38
กัน 81
โตกัน 81
กัน81แต่ว่าซื้อมาคู่หางกันล่ะจะเล่นดังๆได้คือ38
ครับ
โอ
ครับ 38ตัว
้
นั่นนะ
นี้38ก็คือเข้ากับเลข นั่นเอง
แต่ว่าอันนี้บ่เกี่ยวกับเลขปูด้วยนี่
ครับครับครับ
ปูเพิ่นว่าให้
ผู้คนตั้งหากเนาะ
หือปูสิให้มากหือเที่ยวตรงกันก็บ่ทันรู้จักคือกันนี่ก็ได้
ครับครับก็เป็นไปได้เห็นบ่
บ้าน สงวนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็หา ค่าลอตเตอรี่ออกมาก็หาจับไว้ลงผู้ใบสองใบไว้
ครับครับเอารถจับลอตเตอรี่ไปก่อนนะ
นั่นแหละ
ผู้ละใบสองใบกันไว้เห็นบ่เสีย
นั่นแหละ
เป็นเลขคำนวณเนาะ
เดี๋ยว นี้ครับว่า หลังจากหวยรัฐบาลออกมาแล้วก็คือจะ
ครับ
คำนวณได้เลย
คำนวณได้เลยโอ้
ครับผมโอ
เพราะว่า
้
เรื่อง
FC บอกว่าตามให้แน่ตามให้แน่ว่าซั่นว่า
ค่ะ ป่านนี้อันช่องเบิกทรัพย์หน้าขี้ว่าท่านรู้จักปานใดอันเพิ่นเป็นแฟนของแม่หอมบ่ค่ะ
เป็นพี่ชาย
บ่เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชาย
บางท่านอาจไม่รู้ไง
ใหญ่หมู่ แล้วก็เป็นคนขับรถให้ปูพาปูไปปูมา
โอ้เป็นพี่ชายของแม่หอม
ครับ
ครับผม
หวนเนาะของแม่หอมหวนเนาะ
ครับเป็นผู้ขับรถให้
เสียหวนเป็นพี่ชายของแม่
เป็นผู้ขับรถให้น้องสาวพาไปพามากับปูนั่นแหละเป็นคนขับรถให้ปู
โอ้ ค่ะ
โอ
ครับผมครั้บครับ
เป็นคน
เป็นผู้ใกล้ชิดปู่เลย
เป็น
ครับเป็น
ครับเป็นพี่ชายคนโตมาครับ
ครับพี่ชายคนโต
ผู้ร่องเลยครับวันนี้
ผู้รองนี่ก็โอ้เขาก็อยู่ อีกผู้หนึงอยู่บ้านของผู้ อยู่บ้านเขาบ่ใครมาหรอก
ครับครับโอ้
มันเป็นผู้หญิงผู้รองแท้ๆตายเนี่ย
โอ้ครับครับ
แล้วก็ผู้ที่สามนี่ก็อยู่บ้านของผู้แล้วก็ผู้ที่สี่นี่ก็ตาย
โอ้
ผู้ที่หาค่อยเป็นเสียจวน
โอ้สิจนผู้ที่หาดิครับ
ครับ
ค่ะ
เสียจวนก็น้องไส้อีก
ครับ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 
นั่นแหละ
เข้าทุกงวด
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 เขา
ค่ะเลขคำนวณเขาทุกงวด
เรียก เขาว่าเขาทุกงวดแต่ว่าทำไม่ได้ออกอากาศให้อันนั้นซื้อ
ครับผม โอ
หมู่จักกันตั้งโดน้บ่ได้ถามกันจักเที่ยเนาะ
หัวตั้งที่ออกสองงวดนี่แหละ
ครับ
ค่ะเนาะ
เห็นกันแต่ไม่เคยได้ถามหู
บ่ได้ถามเนาะ
หัวตั้งที่ออกอากาศงวด50ครับ
ถามทางสักที
79
ครับครับ แต่ทุกที่นี่แม่มีแค่สี่หางเนาะเสียเนาะ
เจ้างวดนี้มาปั๊บมาเพิ่มอีกตัวนึงคือจัง81 ตัวกัน
มาเพิ่ม ครับ
ครับผม
เป็นตัวกันมาเพิ่มอีกนะครับเด้ออันนี้ขั้น FC กับนั่นกับ เราไปแน่ก็ดีครับเนาะ เพราะว่ากันนี่มันกันหลายๆอย่างเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นว่า
ครับ
เข้ามาทุกงวด
บ่ต้องกลับของเสียงวันนี้เพิ่นบ่กลับเลยครับเด้อส่วนหลายคนตรงๆเลยครับออก
ส่วนหลายจะมาตรงๆ
ครับ
ส่วนมาก
ส่วนมากเนาะครับเนาะส่วนมาก ครับบ่พลาดว่าทำไม นี่งวดที่เท่าไหร่เสียนี่งวดนี้
ผมว่าเขามาตลอด
เข้ามาทุกงวดเลย
เขางวดบ่ได้เด้มันหลายงวด้เด้
โอ เข้าทุกงวดเลย
มีแต่ว่าบ่ได้ออกอากาศซื่อ
โอ้ครับครับครับ
คือจนลืม
เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
จนลืม เข้าจนลืม
จะลืมเขา
จนลืม
หัวตั้งที่ออกกันทั่วออกคลิปให้คนเบิ่งนี่สองงวดคือจังงวด50ครับอันงวดนี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
งวด 79นี่ล่ะ
อืม อืม แตะก่อนก็มีแต่ฟัง เสียงหวนเว้าซื่อๆฟังเพิ่นเว้าซื่อๆได้แต่บ่ได้ลงคลิปก็แม่นอยู่มากซั่น
เรียกที่ออกงวดไหนมากก็ให้พวกอัน ช่องแตงโมเบิ่งน้ำอยู่
โอ
ครับ
แต่ว่า
้ครับครับ
แต่ว่าบ่มีผู้
แต่งงไม่บุญ
แต่ว่าแตงโมบ่มีบุญบ่ได้สนใจนะว่า
ครับครับครับ
ครับ
แล้วไปนะแต่
เออ
โอ้ยใกล้ๆเลยเนาะ
ว่าออกมาอีหลี
เออเออ
เออ
นั่นแหละ
ใกล้ๆคือจังพอไว้แล้วก็
สองสาม
บ่สนใจ
นั่นล่ะ
ก็เห็นเสียขับรถให้แม่แล้วโอ้ยไม่รู้เนาะ
ว่าตัวผมนี่เป็นพี่ชายของ
ให้หวยเข้าทุกงวด
เออ
ร่างทรง
ครับ
เออ
แล้วก็ขับรถให้ร่างทรง
อืม
คือขับรถให้ปู่ชีพขาวแหละไป
ครับครับ
ที่ผักขาว
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ให้แม่ครู
คู่
แม่คู่ครับ
เป็นคนขับรถ
คนขับรถให้แม่คู่เนาะ
โอ้
ครับ
บ่ตามความจริงแล้ว
เลขที่บ่เข้ากันแล้วบ่เนาะ
เธอ เป็นคนขับรถเธอเป็นพี่ชายใหญ่เขานั่นล่ะ
อืม ครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
ผู้ติดตาม
เออ
ผู้ใกล้ชิดที่สุด
ผู้ใกล้ชิดผู้ติดตาม
ที่ไหนได้ให้โกเลขคำนวณเข้าทุกงวดเลยครับ
<laughs> เข้าทุกงวดเลยแต่เราก็ถึงว่าเราไม่รู้เนาะ
ครับเสียง
เขาคงว่าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทอด
ครับผมโอ้ทีนี้
ครับอืมครับ
<laughs> เพราะว่าบ่มีอัน YouTube มาสอบถามทางเทียเด้
โอ
ครับครับ
นั่นแน่ว่านั่นก็เร็ว
้ครับครับครับ
ว่า
เอาทีนี้แหละ
บัดนี้แหละคือสีบ่พลาดบัดนี้
ครับ
บัดนี้บ่พลาดเลย
รอบมือเด้องวดนี่แต่ว่าเลขเนี่ยมันก็มีเขามีหลุดคือกันละล่ะ
ครับแม่นครับแม่นครับ
แต่ว่า ปีนึงก็ว่ายังหลุดก็คือจึงแค่3เทีย
โอ้ปีนึงเนี่ยรุดแค่ 3 เที่ย
ปีนึง แค่3งวด
โอ
คันว่าหลุ้ด
เพิ่งบัดนี้นี่แหละบัดนี้ได้ติดตามตลอด
อืม
รับประกันว่าตัวใดบ่เขาคือบ่เขาเนี่ย
เออ นี่แหละนี่
ปีหนึ่งหลุดแค่3 ครั้ง
เห็นรุดแค่ขาว
อ่า
ข้าถามว่าหลุดขั้นหลุดไปก็คือจะมันเป็นตัวกลับ
ครับ
อืมโอ้ครับรู้ตัวครับแต่ที่จริงแล้วบ่รู้
นั่นแหละ ครับ บ่หลุด เป็นตัวกลับ
<laughs> อืม
เจอของแท้แล้วครับทีนี้
อืม เพิ่นเคยให้เพิ่นเคยเว้ากับพ่อไหวมากก่อนอีหลีเด้อครับแต่ว่าพ่อไหวนี่
บ่ได้ลงจักเทีย
บ่ได้ลงครับบ่ได้ลงให้ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี้ตั้งใจมาคักบัดนี้ได้ลงคักเลยครับเด้อบัดนี้เอาลงให้ FC เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ FC มักกะตามแม่นบ่ครับมักกะตามแต่อยากให้ตามส่วนหลายเพราะว่าเพิ่นเข้ามาตลอดปีครับ
แต่ว่าคันหือจะออกอากาศหือมันสิรวยก็ว่าจากว่าคันออกอากาศ
เป็นแนวทางนะครับ
เฮ็ดพอเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับเป็นแนวทาง
ครับผม
นั่นล่ะ
ไว้ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ครับ
ของมื้อนี้เฮาก็บ่รู้จักว่า มันสิออกคือมันสิบ่ออกแต่ว่าให้ไว้เป็นแนวทาง
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ แต่ว่าตามที่ผ่านมาก็คือเขา
อืม
มาถวายเขา ปีนึง คันว่าพลาดก็คือพลาดแค่3งวด
ครับ
ในปีหนึ่งเลยบ่ค่ะ
ในปีนึงเนี่ย
เป็นปีพุ่นแล้ว
ปีหนึ่งหลุดแค่สามครั้ง
เออ
โธ่
เนาะ
คันว่าหลุดก็หลุดขึ้นหลุดแค่3
เอาเงินไว้ไสน้อบาดนี้
ปีหนึ่ง 24 ครั้ง
หลุดแค่ 3
หลุดไปแค่3 ครั้งหลุดนี่หลุดตกกลับนะ
หลุดตัวกลับ
เออก็ซ้ำว่าเข่าดูตกกลับนี่ซ้ำว่าเข่า
โอ้ก็ซ้ำว่าเขาเนาะ
เพราะว่าเป็นตัวกลับหลุดตัวกลับ
แต่ว่าคันผู้มีเงินหน่อยก็บ่ต้องกลับหรอกเพราะเรียกโดยมาก ขั้นตัวใดก็คือตัวนั้น
ครับ
มันสิบ่กลับ
ครับ
อืมครับ แต่ว่า
ขั้นพลาดก็คือพลาดกลับนั่นแหละ
อืม
ครับครับ มัก38มัก 38นั่นอยู่
ตัว เน้นๆก็คือ38
ครับ38กับอีหยังก็
ครับ81
81เนาะ
ครับ
ครับ
มักตัวนี้นะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยงวนนะครับผม
อืม อืม อืม
แนวทางของเสี่ยหงวนเนาะค่ะเนาะค่ะ
มือนี้เฮาก็ได้เบิ่งได้เห็นหน้าเห็นตาคักๆล่ะครับ
ครับ
เสี่ยงวนตัวจริงนะครับนี่เด้อ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่นะครับ บางผู้บางคนว่าได้ยินแต่เสียงมันผู้ใดผู้ใดว่าท่านว่าอยากเห็นหน้าเด้มาถอดหน้ากากจักหน่อยนะเสี่ยให้เพิ่นเบิ่งคักนะ
โอ้อยากเบิ่งพวกผู้ให้เตี๋ย
อยากเบิ่งคนรอแต่ตัว
ได้ผมขอ
โอเคตามความเรียกร้องได้เลยเนี่ย
ครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเด้อนี่รอขนาดนี้ครับมันธรรมดานี่
มา เนี่ย วันว่าอีกละ
เดี๋ยวขอถ่าย
ลองเบิ่ง ไปพ่อไว้เป็นแนวทาง
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยหลายๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ครับครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ